นะฮะจากเรื่องฟุตบอลไทยเราข้ามไปในค่ำคืนพรุ่งนี้มั้งครับจะมีศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับเยอะแยะมากมายเลยครับในค่ำคืนพรุ่งนี้จะมีอะไรบ้างครับคุณแม่ครับ
ครับผมแน่นอนครับคู่แรกก็ต้องพูดถึงพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับจ่าฝูงนะครับปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับแข่ง 11 นัด 27 แต้มนะครับจะออกไปเยือนนกขมิ้นนอริชซิตี้นะครับทีมอันดับ 15 แข่ง 11 นัด 11 แต้มนะครับที่สนามแคโรโรสเวลาเที่ยงคืนครึ่งนะครับเกมนี้เซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันนะครับผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีลุ้นได้จอห์นนี่อีแวนฟิลโจนและชินจิคังงาวะนะครับที่หายเจ็บกลับมาช่วยทีมนะครับแต่ยังต้องรอเช็คสภาพความฟิตของ RVP โรบินฟานเพอร์ซี่และเวนรูนี่คู่กองหน้าตัวหลักนะครับแต่ก็เชื่อว่าจากการที่ถอนตัวในเกมทีมชาติเมื่อกลางสัปดาห์นะครับน่าจะทำให้ทั้งคู่ฟื้นสภาพร่างกายกลับมาได้โดยเฉพาะ RVP โรบินฟานเพอร์ซี่นะครับที่เจ็บไม่มากนักนะครับ
อืม
ส่วนทุกคนเนี่ยเชื่อว่าเฟอร์กี้จะไม่น่าพักผู้เล่นตัวหลักคนใดนะครับเพราะว่าแม้จะมีเกมสโมสรยุโรปถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกลางสัปดาห์หน้ารออยู่นะครับ
ครับ
แต่ว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยชนะ4นัดรวดไปแล้วนะครับในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเนี่ยทำให้มี12แต้มเข้ารอบน็อกเอาท์16ทีมสุดท้ายแน่นอนแล้วนะครับไม่ต้องลุ้นกับเกม2นัดที่เหลือแต่อย่างใดเพราะฉะนั้นเนี่ยเกมนี้ตัวจริงแน่นอนครับ
ครับผมขณะที่ทางด้านของนอริชนะครับของคริสฮิลตันครับแน่นอนว่าจะไม่มีการทิ้งเกมแม้จะรับว่าเป็นรองอยู่มากก็ตามนะฮะเพราะว่าแม้ได้แต้มเดียวในเกมนี้จากทีมจ่าฝูงนะก็ถือว่ามีค่ามากแล้วสำหรับทีมตัวเองนะครับเนื่องจากขณะนี้ครับอยู่ห่างจากเรดดิ้งนะฮะทีมอันดับ 18 นะครับในพื้นที่อันตรายหรือว่าทีมที่มีโอกาสตกชั้นสุดท้ายเพียง 5 คะแนนเท่านั้นเองครับถือว่าเป็นเรื่องที่ไม่ปลอดภัยนักดังนั้นผู้เล่นตัวเก่งของทีมนะครับอาทิจอห์นบรัดดีครับไมเคิลเทอร์เนอร์อันโทนีฟิลคิงตันครับโรเบิร์ตสน็อกกราวและก็แกรนโฮครับจะลงเล่นได้เป็นตัวจริงตามปกตินะฮะแล้วก็หากจะได้แต้มจากปีศาจแดงให้สำเร็จก็จะต้องเพิ่มสถิติไม่แพ้ใครในพรีเมียร์ลีกเป็นเกมที่ 4 เกมรวดด้วยนะ
ครับผมจ่าฝูงไปแล้วนะครับคราวนี้มาที่ทีมที่เคยเป็นจ่าฝูงมายาวนานนะครับแล้วก็เสียตำแหน่งไปนะครับสิงโตน้ำเงินครามเชลซีนะครับทีมอันดับ3แข่ง11นัดมี24แต้มนะครับออกไปเยือนเดอะแบ็กกี้เวสต์บรอมวิชอัลเบียนนะครับทีมอันดับ6แข่ง11นัด18แต้มนะครับที่สนามเดอะฮอลทอนเวลา4ทุ่มบ้านเรานะครับนัดนี้ RDM หรือโรเบโต ดิมาเตโอนะครับผู้จัดการทีมเชลซีจะไม่มีจอห์นเทอร์รี่ที่ยังเจ็บนะครับแต่จะมีลุ้นได้ตัวแฟรงค์แลมพาร์ดและอาชิลิโคที่หายเจ็บกลับมาลงทีมซ้อมได้แล้วนะครับส่วนซูเปอร์สตาร์เกือบทั้งทีมที่เพิ่งเดินทางกลับไปรับใช้ชาติเมื่อกลางสัปดาห์ก็อาทินะครับปีเตอร์เช็คบานิสลาฟอิวานโนวิชเอดองอาซาควอนมาต้าแล้วก็เฟอร์นันโดตอเรสทุกคนต้องลงสนามนะครับเพราะล่าสุดเนี่ยหล่นจากจ่าฝูงมาอยู่อันดับ3ตามหลังแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจ่าฝูง3แต้มถ้าหากเกมนี้เนี่ยแมนยูชนะแล้วก็เชลซีไม่ชนะจะเป็น6แต้มเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ดีนะครับก็ต้องส่งตัวจริงลงชุดที่ดีที่สุดลงนะครับ
ครับผมเราไปต่อกันที่ครับปืนใหญ่อาร์เซนอลมั้งครับทีมอันดับ 8 ของกลุ่มนะฮะแข่ง 11 นัดมี 16 คะแนนครับจะเปิดสนามเอมิเรตของบ้านตัวเองครับทำศึกแห่งศักดิ์ศรีร่วมย่านลอนเบืองครับก็คือ นอร์ทลอนดอนดาร์บี้แมตช์ครับกับไก่เดือยทองท็อตแนมฮอสเปอร์ครับทีมอันดับ 7 ของกลุ่มนะฮะแข่ง 11 นัดมี 17 คะแนนครับในเวลา 19:45 นาทีครับซึ่งเกมนี้ครับทางด้านอาร์แซนเวนเกอร์ผู้จัดการทีมนะครับมีลุ้นนะฮะได้วอกเซียเชตนี่ครับที่เพิ่งหายเจ็บกลับมาร่วมทีมนะครับขณะที่ทางด้านของ AVB นะครับอังเดบิยาร์โบอาร์ตครับผู้จัดการทีมของสเปอร์นะฮะกำลังอยู่ในช่วงวิกฤตศรัทธานะครับแม้จะอยู่อันดับ 7 ของตารางก็ตามเนื่องจาก โบอาร์ตนะครับมักเลือกผู้เล่นรับที่ผิดธรรมชาตินะครับมักเลือกเกมรับที่ผิดธรรมชาติคือผู้เล่นบางคนเนี่ยไม่ได้ชอบเกมรับเลยเอาไปลงนะฮะรวมไปถึงแบบฉบับของสเปอร์ในยุคของแฮร์รี่เรดแนปครับกุนซือก่อนหน้านี้ครับที่มักพยายามเน้นเกมรุกเต็มตัวมากเกินไปจนโดนโหมาแล้วหลายครั้งหลายเกมก็ตามนะครับจนแม้กระทั่งครับจอร์แมนเดโฟ
ครับผม
กองหน้าขวัญใจชาวไวท์ฮาร์เรนครับก็ยังโดนโหเช่นกันเนื่องจากถูกมองว่าใช้โอกาสสิ้นเปลืองมากจนเกินไปจนในเกมลีกล่าสุดครับจนต้องถูกจับเป็นตัวสำรองแล้วได้โอกาสลงเล่นเพียงแค่11นาทีเท่านั้นนะครับสำหรับจอร์แมนฮะ
ครับผมสเปอร์นี่โดนโหเยอะนะครับใน2-3นัดหลังเนี่ยนะครับแม้จะชนะก็ตามนะครับแล้วนัดสุดท้ายไอ้นัดล่าสุดเนี่ยแพ้ก็โดนโหหนักกว่าเดิมนะครับ
ใช่ ครับ ใช่แล้วบอกเลยครับว่าสเปอร์เนี่ยเล่นไปเล่นมาเนี่ยเหมือนใช้โอกาสสิ้นเปลืองเกินไปทั้งที่ตัวก็ตามนะครับจนแม้กระทั่งครับจอร์แมนเดโฟ
ครับผม
กองหน้าขวัญใจชาวไวท์ฮาร์เรนครับก็ยังโดนโหเช่นกันเนื่องจากถูกมองว่าใช้โอกาสสิ้นเปลืองมากจนเกินไปจนในเกมลีกล่าสุดครับจนต้องถูกจับเป็นตัวสำรองแล้วได้โอกาสลงเล่นเพียงแค่11นาทีเท่านั้นนะครับสำหรับจอร์แมนฮะ
ครับผมสเปอร์นี่โดนโหเยอะนะครับใน2-3นัดหลังเนี่ยนะครับแม้จะชนะก็ตามนะครับแล้วนัดสุดท้ายไอ้นัดล่าสุดเนี่ยแพ้ก็โดนโหหนักกว่าเดิมนะครับ
ใช่ ครับ ใช่แล้วบอกเลยครับว่าสเปอร์เนี่ยเล่นไปเล่นมาเนี่ยเหมือนใช้โอกาสสิ้นเปลืองเกินไปทั้งที่ตัวเองเนี่ยแค่เล่นแค่ประคองก็ได้ไม่ต้องไปบุกมากสู้มากเกินไปบางทีก็แพ้ได้
ครับผม ครับผม ครับผมแล้วก็มาที่เรือใบซิตี้นะครับ แมนเชสเตอร์ซิตี้แชมป์เก่านะครับที่ขณะนี้เป็นรองจ่าฝูงนะครับแข่ง 11 นัดมี 25 แต้มเปิดสนามอิติฮัดต้อนรับสิงห์ผงาดแอสตันวิลล่านะครับทีมอันดับ17 11 นัด 9 แต้มครับเวลา 22 นาฬิกานะครับเกมนี้มันโชโรแบโตมันชินีนะครับผู้จัดการทีมแมนซิตี้มีปัญหาการจัดทีมเล็กน้อยนะครับเพราะยังคงไม่มีไมก้าริชาร์ดแจ็ครอตเวลเจมมิลเนอร์ที่เจ็บนะครับแล้วต้องเช็คสภาพความฟิตของกายติชี่นะครับโจเลเลสกอตแล้วก็ซาเมนัสลีอีกด้วยนะครับส่วนคู่อื่นนะครับเวลา 22 นาฬิกานะครับลิเวอร์พูลทีมอันดับ 13 นะครับพบวีแกนทีมอันดับ 14 ครับควีนส์ปาร์คเรนเจอร์นะครับทีมอันดับ 20 พบเซาท์แฮมป์ตันทีมอันดับ 19 นิวคาสเซิลทีมอันดับ 10 พบสวอนซีทีมอันดับ 11 และเรดดิ้งทีมอันดับ 18 พบเอเวอร์ตันทีมอันดับ 4 ครับ
ครับผมก็บอกเลยครับในค่ำคืนพรุ่งนี้ครับนอกเหนือจากบอลลีกเมืองผู้ดีนะฮะก็ยังมีฟุตบอลไทยก็ให้ไปเชียร์และให้กำลังใจกันได้ครับซึ่งตอนนี้ครับมาถึงช่วงโค้งสุดท้ายแล้วนะฟุตซอลนั้นจะจบแล้วเดี๋ยวเราไปตามนะในช่วงของฟุตซอลโลกครับ
ครับผม ครับผม ครับผม
2012 ว่าเป็นอย่างไรครับ การแข่งขันฟุตซอลนะครับชิงแชมป์โลก 2012 ครับนี่ก็เข้าสู่ช่วงโค้งสุดท้ายเต็มทีนะครับโดยเฉพาะในวันนี้ครับค่ำคืนที่ผ่านมาเป็นการชิงชัยในรอบรองชนะเลิศนะครับโดยนะครับอิตาลีนะฮะพ่ายแพ้ให้กับกระทิงดุสเปนครับรองแชมป์เก่าไปนะครับ1-4ด้วยกันครับวันนี้ก็เตะกันที่อินดอร์สเตเดียมหัวหมากครับโดยทางสเปนนั้นขึ้นนำไปก่อนนะครับจากการตามประตูเข้าตัวเองของซาฮัดอัสซินครับในนาทีที่8นะฮะ แล้วก็จากนั้นครับทางอิตาลีนะไล่มาตีเสมอเป็น 1-1 นะฮะจากอเล็กเมอริมนะครับนาทีที่ 29 แล้วก็สเปนนะมาขึ้นนำเป็น2-1ครับจากอาเรเมาครับนาทีที่ 30 และจากนั้นครับแม้ว่าทางอิตาลีนั้นจะพยายามโอ้โหเปิดเกมลุกอย่างหนักครับแต่ก็ยังมาเสียประตูได้ครับเมื่อ ทางสเปนนั้นใช้ความสามารถเฉพาะตัวได้ดีครับจากโลซาโน่ครับนาทีที่ 33 ก่อนที่ในช่วงท้ายเกมครับจะมาปิดฝาโลงนะครับจากรินนะฮะในนาทีที่ 37 ครับส่งผลให้กระทิงดุสเปนครับรองแชมป์เก่านั้นจะเข้าไปชิงชนะเลิศนะครับพบกับ บราซิลครับแชมป์เก่านะฮะที่เอาชนะโคลัมเบียมา3-1ครับโดยนะฮะในการแข่งขันในครั้งนี้ส่งผลให้สเปนนั้นย้ำแค้นอิตาลีนะครับในรอบรองชนะเลิศฟุตซอลโลกได้อีกครั้งหนึ่งฮะเพราะว่าเมื่อ 4 ปีที่แล้วนะฮะที่ริโอเดจาเนโรนะฮะสเปนนั้นก็เป็นฝ่ายชนะในช่วงต่อเวลาพิเศษไป3-2 เช่นกันครับ
ครับส่วนในรอบชิงอันดับ3นะครับจะเล่นกันวันอาทิตย์ที่ 18 พฤศจิกายนนะครับเวลา 17 นาฬิกานะครับอิตาลีพบโคลัมเบียที่อินดอร์สเตเดียมหัวหมากนะครับแล้วก็คู่ต่อไปเลยนะครับคือรอบชิงชนะเลิศบราซิลพบสเปนนะครับเวลา 19:30 น.นะครับส่งผลให้คู่ชิงชนะเลิศนะครับเป็นการพบกันเองของ2ชาติที่ได้แชมป์ฟุตซอลโลกที่จัดมาแล้ว 6 ครั้งนะครับโดยบราซิลได้ไป 4 สมัยส่วนสเปน 2 สมัยเท่ากับว่าทั้งคู่จะเล่นรอบชิงชนะเลิศกันเองเนี่ยเป็นครั้งที่ 4 โดย 3 ครั้งก่อนบราซิลชนะ 2 สเปนชนะ 1 ซึ่งหนล่าสุดก็คือครั้งที่แล้วที่ริโอเดจาเนโรนะครับบราซิลชนะโดยจุดโทษ 4-3 หลังเสมอกันในเกม 2-2 ครับ
ครับก็บอกเลยครับว่าไปเชียร์และชมกันได้นะครับวันที่ 18 แล้วครับเราอุตส่าห์รอคอยกันมาทั้งชีวิตแล้วนะฮะ
ครับผม
ศึกฟุตซอลโลกนี่ไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยๆครับ4 ปีมีแค่ครั้งเดียวนะครับแล้วเราในฐานะเจ้าภาพนะฮะแม้ว่าสังเวียนของเรานี้จะจบไปแล้วนะเรื่องนั้นจบข่าวไปแล้วแต่การเป็นเจ้าภาพที่ดีการชื่นชมการไปให้กำลังใจแม้ว่าทีมชาติไทยนั้นไม่ได้ไปถึงรอบนั้นก็ตามแต่การไปชื่นชมและเชียร์เนี่ยเชื่อเหลือเกินครับไม่ว่าจะเป็นอิตาลีบราซิลหรือว่าจะเป็นโคลอมเบียสเปนเนี่ยเขาจะเล่นให้เราได้โชว์อย่างเต็มที่เลย
ครับผม ครับผม ครับผม
วันนี้เวลาหมดเวลาแล้วครับผมแล้วก็ทีมงานต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ